โอเค ส วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ
We owe you one.
ครับ กลับมาต่ออีกแล้ว
You can thank me later.
ใน Resident Evil ห้า นะ ครับ
It's almost time for Alpha Team to go in.
จากที่
Hurry to the deal coordinates.
เมื่อกี้หนี หนีตายขวาน ซิ่งนะ
Roger that.
I'm going on ahead. We'll meet up there. Good luck.
เราต้องไปไหนวะ เอ้า ไปตรงนู้นได้ไง อ๋อ ต้องไปทางนี้เหรอ แล้วข้างล่างมีอะไรอะ ขอสำรวจก่อน มันจะไม่มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เข้าไปได้วะ ต้องมีรูเข้าแน่เลย โอเค เดี๋ยวจำไว้ ไปได้ไงวะ เชื่อว่า ทางไหนวะ มันสั่งเชว่าไงวะ ลืมไปแล้ว อันนี้คือดูพิกัดถูกปะ โดดลงไป อ่า โอเค ได้ของละ เงินสี่ร้อย เก็บ มีอีกอะไรปะ ไม่มีนะ เก็บเงินอย่างเดียว โอเค ไปต่อ มา เปิดประตู ลุยต่อ เซฟวิ่ง เดินไม่ได้ ติด เปิดประตูเข้าไป เก็บ
Take it!
ให้บอทเก็บไป
Roger.
บอทกระสุนมันน้อยอยู่ จะได้ยิง cover แล้วได้อยู่ โอเค ไปต่อ ขี่ประตูออกไป หึ ไปไหนวะ อ่าฮะ ก็คือต้องส่งคนขึ้นไป ไป นั่นไงกุญแจ เฮ้ย
We can't get in from here.
มีระเบิดกับกล่องกระสุนเห็นแวบๆ
Adui!
เฮ้ย อืม มาตรงแม่งเลย เช็คซ้ายขวาก่อน เอ้า คริติคอล ตายคู่อ่ะ โอ้นัวกันมันเลย
Alpha Team, come in! Alpha Team!
มาไหมเนี่ย
The chant! Do you copy? The chant!
เอาปีนว่ะ
Nice work!
เออ หัวระเบิดไปซะ โอเค ของไม่ drop งั้นก็ไปต่อ เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ย อ้าว เชียร์โดนลากไปซะแล้ว เฮ้ยอะไร มึงมาจากไหนเนี่ย ตกใจหมด นี่แหละข้อดีของการยิงอ้าวแม่ง บอทเอาของไปเฉยเลย เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เชี่ยมาไงตกใจหมด อืมกระทืบแม่งเลย ต่อยมาตรงแม่ง เอาเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยเชว่าหลบดิ อืมต่อยซ้ำเฮ้ยตายไหมตาย อันนี้ไปไหนวะส่งเชว่าไปดู ตาย ไปไหนวะ น่าจะไปเก็บของมั้ง โอเค อ้าวได้กุญแจแล้ว
I found a key. Wish I knew what it was for.
โอเค โอ้โหมาเป็นฝูงเลย อืมมัดอัปเปอร์คัต เฮ้ยไม่ได้เก็บของเลย อ้าวเรียบร้อยไม่รอด ถีบเข้าไป มีของให้เก็บด้วยวะ มา ซ้ายมีอะไรไหมไม่มี ไปต่อ เฮ้ยอะไรวะ อะไร <laughs> ไอ้ห่าทำให้ตกใจเล่นปล่อยมันไปแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เหยียบแม่ง โหไม่เป็นไร อืมหัวระเบิดซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยแม่งโจรมุมตึกเหรอพวกมึงอ่ะฮะ มีโจรมุมตึกกันเหรออ้าวแม่งไม่ตาย อืมอีกหมัดหนึ่งอ้าวตายไหม เรียบร้อย เดี๋ยวเปิดส้มก่อน ส้มเหรอไม่ใช่ส้มนี่มะเขือเทศนี่ เดี๋ยวนะ เอาระเบิด ไฟ ไป
I owe you one.
โอเค ไปต่อ อืม เชียร์กระสุนแม่งให้น้อยมากเลย เปิดเข้าไป เออ อ้าวเรียบร้อย
Help! Somebody help me!
อ่า ไม่รอด <laughs> ข้างในนี้เข้าได้บอกว่าลองเช็คดูดิ มันเห็นประตูอยู่ข้างบน เฮ้ย เข้าได้นี่หว่า ฝึกลูกซองเหรอ เฮ้ย แสดงว่ามีลูกซองดิ อยู่ไหนวะ โอ้ยเงินออกมา ห้าร้อยใช้ได้อยู่ อะไรอะ empty อ๋อ มันเช็คได้อะ เช็คแล้ว เช็คได้แล้วไงวะ ก็ได้สเปรย์เหรอ อ๋อ ถ้าขึ้นมาตรงนี้มันล็อก โอเค ขึ้นมาทำอะไรวะ เฮ้ย หุ้ย กล่องสมบัติ อือหือ คิดถูกแล้วที่มา มีสมบัติด้วย เจ๋งเจ๋ง แต่ตรงเนี้ยมีอะไรปะ ระเบียงเนี้ย มีของว่ะ ตังร้อยหนึ่ง โอเค มีแค่ตังไปต่อ ไป ลุยต่อ พื้นที่ต่อไป โห มีต้นกล้วยด้วยเว้ย โอ้ ลูกซอง เอาไป
You grab it.
Okay.
เดี๋ยวนะ ขออนุญาต เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อ้าว กีบให้ไม่ได้เหรอ โอ้ย งั้นเอาไป
Thanks.
งั้นให้เชว่าเก็บแล้วกัน
Take it.
Okay.
จริงอยากเก็บลูกซองไว้เองมากกว่านะ บอทมันชอบใช้ปืน ปืนมั่วซั่วไง อยากให้บอทมันใช้ปืนกลมากกว่า ทำไมมันกีบให้ไม่ได้วะ เสียดายอะ โอ้ กีบปืนให้ไม่ได้เว้ย โอเค เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนในหน้านี่เอาแล้วกันนะ หน้าเมนูตอนจบเกม อยากได้ลูกซองว่ะ เฮ้ย อะไรอะ ไข่ ไข่เนี่ยนะ เอามาทำอะไรวะ กินเพิ่มเลือดเลยเหรอ นี่ไม่มีอะไร ไปไหนได้บ้างวะ ใต้บันไดมีอะไรไหม มีว่ะ ของ เป็นตัง โอเค สามร้อย ได้อยู่ วิ่งกันไป อืม พุ่งเข้าไปแล้ว อ้าว
Hey, what's wrong? Be careful, they may still be here.
สลบไปแล้ว
Are you okay?
เฮ้ย แปลกๆละ โอ้โห ชี้อ่ะ ไม่ติดเชื้อแล้วนี่หว่า เออ อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยเชี่ย เดี๋ยว ว่าต้องออกห่างหน่อยละ เฮ้ย เอาไปเลยระเบิดกูให้ เออ โอ้ยเชี่ยยังไม่ตายเหรอ เออเรียบร้อย อุ้ยได้อะไรเดิมนะ เชี่ยหัวมันงอกได้เหรอ ยังโหดเลย เอาไป มึงมีลูกซองมึงไม่ใช้วะเชว่าไอ้สัตว์ เมื่อกี้มึงยิงไอ้ตัวงอกได้นะเว้ยยังไม่งั้นเสียเลือดฟรีเลย โอ้ย กินแม่งเลยเพิ่มเลือดเออ เอ้าไอ้เหี้ยกลับที่เดิมทำไมวะ เย้ย อืมต่อยคู่ ยังไม่ตายอ่ะกระทืบซ้ำ จากไหนวะอ๋อไอ้เหี้ยข้างหลัง อืมตายซะ เอ้าเวรกรรม เอาไปลูกซอง อย่าใช้นะมึง อ๋อถ้า cover น่าจะใช้ปืนปืนพกปะ
To H Q. We've lost contact with Alpha Team. They're under attack by an
เออ อะไรวะอะไรวะ
Reinforcements head toward the deal coordinates immediately.
ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง เอาเชื่อว่า โอ้โหเชื่อว่ากูตัดเรียบเลย โอ้โห ยังดุ อ๋ออะไรวะ เอ้า อะไรอะ แล้วมึงฮิวทำไมวะ ชิบหายเปลืองเลือดไปอีก เฮ้ยมีตุ่มวะ เปิดตุ่มหน่อยละ ผมว่าตังรัวๆเลยมึงไม่ให้ดอกกระสุนหน่อยวะ เอา ปัดไม่ได้วะ ต้องปัดกี่ทีครั้งเนี่ยโอเค อืมเปิดประตูไว้ เผื่อมีประเด็นอะไรจะได้หนีได้ ก็ไม่มีนี่หว่า มันจะมีทำไมวะประตู เข้ามาในอาคารแล้ววะเฮ้ย ใครโดนแล้ววะ อะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้น รีโหลดก่อน อืมถีบออกมา เหมือนจะเจอศัตรูเลยวะ จะบอกว่านี่มันพื้นที่ศัตรูอะ เช็คซ้ายเช็คขวา เฮ้ยเสียงใคร อ๋อทางเฉยๆไม่มีอะไร ซ้ายขวาไม่มีโอเคเคลียร์ไปต่อ ไม่มีนะ เฮ้ย อ้าว เชี่ย ทีมอัลฟานี่หว่า
He's dressed like a one-man army.
โดนใครล่อวะเนี่ย
His wounds weren't made by bullets.
โอ้โหเต็มเลย น่าจะโดนหนักอะดูแล้ว โดนไอ้พวกนั้นโจมตีเปล่าวะ มีตุ่มมีประตู เฮ้ยมีกล่องสมบัติด้วยเปิดตุ่มก่อน เอ้ย เอาไปเซว่า
You grab it.
Roger.
เอาไป โอ้ยเงิน เยี่ยมออกมาเลยหมดแล้วนะโอเค ต่ำๆหลายตังค์อยู่แล้วเนี่ย ถีบประตูไป เช็ค
What the hell happened in here?
เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โดนยับเลยวะ
Hey, who did this?
โอ้โห
Something attacked us. Irving.
โดนโจมตีเหรอ
He got away.
อ้าว
It was a setup. A setup?
setup คืออะไรวะ
And what is this?
นี่ฮาร์ดดิสก์เหรอ ข้อมูลอะไรวะ
Data regarding the deal.
ใครหนีไป
I downloaded it from their computer.
ใครวะ
Oh, you gotta get it to H Q.
ไปที่ต้องเราต้องกลับไปฐานเนาะ มันมีข้อมูลอะไรวะ
Hey. Hey, hang in there.
อ่าไม่รอดว่ะ ตามบทตัวประกอบแบบ <laughs> ตามบทตัวประกอบนะต้องมีชีวิต จนกว่าจะเอาของให้
I saw someone, but they ran away.
แล้วก็ตายไปซะ ไป ไปดูดิว่ามันมีข้อมูลอะไร
Kurt, do you copy? We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away.
Roger.
โอ้โห
Relay the data from the vehicle at the storage facility.
Copy that.
โหกูนึกว่าจะติดต่อไม่ได้เนี่ยคิดว่าสัญญาณจะโดนแจม ทำไมอะ มองหน้ากันอย่างนี้มันแปลกๆกันเนี่ย
I don't like the looks of this, but we have to keep moving.
You grab it.
ไป
Okay.
เก็บไป มีอะไรปะโอ้ยตรงนู้นด้วย
Take it.
เก็บไป
Okay.
ให้บอทมันมีกระสุนบ้างนิดๆหน่อยๆพอ
Come on!
Okay.
ไป ลงมาไหนวะเนี่ย อืมเก็บกระสุน เออ ต้องไปไหนวะ ฉี่ประตูออกไป มีศพแล้ว สุนลูกซองโอ้เดี๋ยว อืมเอาไป
Thanks, partner.
อันนี้กูเก็บเองกระสุนละ ศพ อีกแล้ว คนที่รอดชีวิตอยู่ไหนก็ไม่รู้ ต้องหากุญแจ โอเค ก็ต้องเข้าไปทางนี้แหละ ศพอีกศพแล้วโอ้โห นอนกันเต็มเลย อุ้ยเชี่ยนี่มันลานบอสป่ะเนี่ย ห้องเผาไฟเหรอ ห้องเผาขยะ
You grab it.
Okay.
เก็บไปดิ อืมเก็บซะร้อยหนึ่ง โอ้โห เหมือนจะมีประเด็นอะไรสักอย่าง ถ้ากูเก็บกุญแจแล้วมีประเด็นแน่ๆ นี่ไงกุญแจ เก็บ ปึ๊บ อ้าวไม่มีหรอ เป็นไปได้เหรอวะมันไม่มีประเด็นนะถ้าเก็บ มันต้องมีอะไรดิ หลอกให้กูตายใจไปเนี่ย นี่ไง ตัดซีนละว่ามันต้องมีประเด็นแน่ๆ หยิบกุญแจแล้วจังหวะนี้แหละอืมจะไขละจะไขละ นั่นไง ตัวชี้อะไรวะน่ะ
What the hell is that?
โอ้ยเชี่ยตัวอะไรวะน่ะ ฮะ โอ้มันกินมันกินศพเป็น โอ้มันเอามาเป็นไอ้นี่อวัยวะมันนี่หว่า
I think that's what got Alpha Team.
อ๋อไอ้ตัวเนี้ยเหรอที่จัดการทั้งหมดอ่ะ โอ้โห ถอยก่อนเลย หันหลังเรียบรออะไรไปดิ เป็น อ้าว
Come on!
Roger.
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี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 ่ มันมาแล้ว ล็อกประตูด้วยเฮียต้องปราบมันวะแต่ไม่เป็นไรเราเอาเผาไฟนะมันแพ้ไฟ เปิดประตูแม่งเลย อืมเรียบร้อย ไม่รอด เผาแม่งซะ นี่คือวิธีปราบแบบไม่ต้องเปลืองกระสุน ล่อมันเดินโง่ๆเข้ามาอย่างนั้นแหละ เนี่ยเรียบร้อยตาย เรียบร้อยไม่รอด ถ้าตีนขึ้นคือตายแน่นอนนะครับ ไหนดูดิมันมีของรางวัลอะไรให้ปะ มีปะ
This thing was responsible for the deaths of Alpha Team.
ไม่ดรอป ไม่ drop อะไรให้เลย
We need to report this to H Q.
อืม มันก็ต้องไปดูอะว่า ในฮาร์ดดิสก์นั้นมีไฟล์อะไรอะ ไป เปิดประตูเข้าไปโอ้มีศพแล้ว อะไรวะนั่นน่ะ โอ้
Come on!
Roger.
You grab it.
Roger.
Take it.
เอาไป
Okay.
เออเอาให้หมดอะ โอ้มีศพ เปิดประตู มา ไปกันดีกว่า ไม่มีใครรอดเลยมั้งเนี่ยหน่วยอัลฟาเนี่ย เปิดเช็ค อ๋อนี่ไงฐานที่พวกมันมาปิดประตูกันน่ะ นี่ไงโกดัง รถยังจอดอยู่ ไม่มีใครรอดเลยมั้ง แล้วใครดูกล้องวะ ใครเอ่ย
Let's go.
ใครวะอ้าวไอ้หน้ากากอีกานี่ดีวะ อืม
Got it.
อะไรเหรอ
What was that thing?
จะรู้ไหมล่ะนะ
B O W that scumbag Irving left behind to set us up.
อ่ะฮะ
Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing.
If only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too.
อืมถ้ามึงลุยเราจะตายทั้งคู่นะเชี่ย
Chris to H Q, do you copy?
อ๋อติดต่อหาฐาน
This is H Q. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
โอ้ พูดถึง ลีออนด้วยเว้ย
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority.
โอ้โหต้องทำต่อ ป้าเปล่าเนี่ย
We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
เชี่ยสองคน ก็ตายห่า ดิ
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta Team have been dispatched and they're on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
อ๋อ
I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away.
โอ้โหไอ้เชี่ย
Proceed to the mines beyond the station. Over and out.
โอ้โห
This is insane!
โคตรเชี่ยเลย
You ever get the feeling you're expendable?
ทำ ภารกิจต่อเชี่ยฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะภารกิจเนี้ยโอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับ part นี้เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่ part หน้านะครับผม